ครับสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อโคคือเก่าคือเดิมพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เพิ่มเติมก็คือก้อยตับหวานไหมพี่น้อง
ก้อยตับหวาน
ก้อยตับหวานแต่ก้อยแบบขมๆนะพี่น้องใส่เพี้ยใส่บีขมๆเนาะพี่น้องเนาะ ก้อยแบบตับล้วนๆนะพี่น้องบ่มีแบบ ใส่อย่างอื่นเลยตับอย่างเดียวนะพี่น้องเนาะเอ้าผ
แม่นั
กเฮาได้มีหยังแหน่
ผักเฮาก็มีผัก มันหยังนี่ ใบบัวบกแล้วก็มะแตงมะถั่วพูแล้วก็ใบ
แล้วก็ ผักติ้ว
ผักติ้วพี่น้อง
แล้วก็ หอมเปรย์
ใบผักหอมเป๊พี่น้อง
แหน่มะเขือหลายพี่น้องเป็นสวนนี่แหละพี่น้องผักก็มาพี่น้องมากินนำกันก่อนจะกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลนะพี่น้องฝากเป็นใจสาวในพ่อครัวนะพี่น้องเด้อมาพี่น้องมากินนำกัน
ชานะแน่ มามาพี่น้อง มาพี่น้องมา
ข้าวเหนียวคนละกระสอบคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่พี่น้องมาจันกันได้จ้ะแซ่บๆคำอย่างนี้ปั่นมาแล้ว คำ เพื่อพี่น้องเลยนะพี่น้อง คมๆ ยันคนที่บอกกินดิบเนาะพี่น้องเห็น
เพื่อพี่น้องที่บ่กินดิบเนาะพี่น้องฮะ ตัดทุกมัน ก็คือว่าจะน่าจะเฮ็ดดิบอยู่เนาะ ก็พวกกินหลายบ่ได้ดอก ดิบเป็นตับเนาะถ้าเป็นเนื้อกินได้อยู่ ถ้าเป็นตับล้วนๆกินหลายบ่ได้กินได้อยู่แต่มันกินหลายบ่ได้เนาะ
ผม สมสู่เหนียว เหนียว
เอาจานเดียวนะพี่น้องเนาะ ซื้อมาทำเองนะพี่น้องไม่ได้นั่นนะ ซื้อมาเฮ็ดเอง ซื้อตับมาครึ่งโล
พอครัวถามมากินดิบบ่ บอกกล้ากินดิบ เอาแบบสุก สาวน้อยบอกกล้ากินดิบ เป็นตับอ่ะ แบบเนื้อกินอยู่
เป็นตอนง่ายๆครับ
มาพี่น้องมากินน้ำกัน
ตับหวาน หวานนะพี่น้อง มันหวานนะ
แซ่บ อืม ลูกครับ
อืม
อืม
ผักมันจะก้อยกับลาบหมูผักเนาะ
เปรี้ยว
มืดฝนพี่น้องฝนจะตก
อืม คนแมคโคร ลงละ <laughs> คนไปเอาน้ำอยู่ไหนอ่ะ
ได้ครับ
ข้าวเหนียวมันอ่ะ มันห่อนึงอ่ะ ฝนตกอ่ะ มาห้อง
ເຜັດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຢູ່
ເຂົ້າໝົດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ไม่เอาแล้ว ขึ้นมา
ກິນ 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 ກິນແລ້ວວ່າ
จะกินอันนี้ ชอบกินผัก
ເຂົ້າໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ກິນແບບບໍ່ມີເຂົ້າແລ້ວບັດນີ້ ຜັກມີເຂົ້າໝົດ. ລົງໃຈທີ່ລົງເມັດແລ້ວ.
ຝົນກໍຊິຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
เคี่ยวผักนั่นแหละ ผักติ๋ว ลองดูดิ อ่ะ ทำแบบ อื่นแบบ
ເອົາ ໄປ.
เบิดพี่น้อง ทางเฮายังเหลืออยู่เนาะพอกู ติดคอ บรรยากาศฝนจะตกแล้วพี่น้องเอ้ย
มืดฝนมาแล้วพี่น้อง
เอาลาพี่ลาน้องไหมเจ้า
แล้วก่อนฝนตกอ่ะ
ฝนตกห่ำคือสาวในมันนั่นน่ะฟ้าเปียงหมด คือจิฮุบอัน หาดอันต่ำนั้นเข้าไปแล้วพี่น้อง
เอาพี่น้องรับคลิปนี้ก็หมดพี่น้องเอ้ย ก้อยตับเฮานี่ก็หมดพี่น้องเอ้ย
ยังเหลือพักน้อยนึงเก็บไว้กินวันหลังก็ได้พี่น้อง
เหลือแต่ผัก เอา ครับคลิปนี้เราก็จบเพลงกันมีเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลภาคเรื่องใจสาวในบ่ควยเด้อพี่น้องเด้อ
กราบคำว่าสวัสดีสบายดีบ๊ายบาย
ครับสวัสดีสบายดี